เบิ่งหน้าตาพี่น้อง ย่างปลาหมึกก็ย่างแล้ว ต้มยำก็ต้มแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ตำเหลา ตำปลาหมึก เฮ็ดเครื่องให้เรียบร้อย นี่ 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 เบิ่ง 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 เบิ่งปลาหมึก สดๆ เลย เอาลงไป ใส่ลงไป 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 โอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งหน้าตา ยกขึ้น ยกขึ้น ทรงเครื่องขึ้น ตำปลาหมึก <laughs> เบิดแล้วสิเฮ็ดเลย แต่ว่าขาดบ่ได้ดิ หอมเปรย์ไหม หอมขี้เลื่อยบ้านเฮานี่ไหม นี่ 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 ขาดบ่ได้ เอาไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บนัวครัวจ่าส่ง บ่แซ่บไปหาหมอ เบิ่ง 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 สิซิม แซ่บตาสวด โอ้ย สดบ่ได้ดอก สดแต่คำดู อื้อหือ